ท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้กะ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด ประตูชัยเนาะครับ นี่ก็เป็น อุโบสถเนาะครับเนาะประดิษฐานหลวงปู่กู่แก้วเนาะครับเนาะ งวดก้อนกับพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับเพิ่น เลขเพิ่นก็แตก3ตัวเนาะครับเนาะ เป็นเลขยอดผาปากับเลขนางรำเนาะครับ196แสดงว่า ออกมาเสียดายเสียดายครับผม แตก3ตัวตรงๆเลยเนาะครับผม เอาเป็นว่างวดนี้สิพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งแนวทางกับปู่อีก ไปฟังปู่เนาะกันเนาะครับผมว่าปู่เพิ่นสิว่าจังใดเนาะครับมีความมั่นใจซ้ำใดครับผม ไปนำกันเลยครับผม
ค่ะ
แล้วเขาก็ประกบให้ก็มี 6996
นี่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  ยอดผ้าป่าปูนี่ไหมแล้วมันก็จะสร้างลอตเตอรี่เอาไปแล้วไว้หน่อยๆคันออกล่างนะเว้ย
พุ่นนี่เดี๋ยว96
บ่แม่น คันออกล่าง96น่ะมันหวย บ่ถือแต่เสาเคียงขั้ว ลอตเตอรี่เพิ่นจองไว้ดิชาวบ้านก็เจ้าน่ะ
แต่จะนี่ก็บ่ ยังใจกันบ่ทันเบิดอยู่
เหมือนสมมุติเป็นเบิดบ้านนี่บ่ได้ถูกเป็นล้านคนบ่
เอาถอดได้หยังอยู่นี่ก็เปิดซะแม่
ถอดนี่ยัง
เอาเสียบซะแม่
มันต้องไปเสียบทางอื่นตัวปู่สิมาเสียบอันเดียวมันสิไฟเข้าบ่
อะไร ค่ะ
ก็เสียบซะแม่นั่นแม่ เพราะได้ไปบอกถอดนั่นแม่ปักนี่แม่
นี่เสียเพชรหยังล่ะ
นี่แม่นี่แม่ปักนี่แม่
พัดลมติ
เอามาตัว
ไปเสียบอีหยัง
ไว้เพิ่น
มา
ก็หั่น
เอา มันสิมาเสียบตัวนี้มันสิเข้าไปบ่มันบ่มีไฟมาเด้
เสียบอันเดียวกันที่ไป
เนาะ
เห็นว่านี่ปู่กันหน่อยเบิ่งอยู่
ปานนั้นล่ะก็ว่ามันเจ้าปักมาทั้งคืนมาเสียบ
บ่แล้ว กันหน่อยเสียบลองเบิ่งมันบ่มีไฟเข้ามาปู่แม่เพิ่นว่าฮ้อนฮ้อน
เอา นะฮะ มาตามเลขกันปูน ลมไส้
โอ้
จ่ายเงินท่านได้เบิดเนาะ
ก็บ่ล่ะเนาะ
จ่ายเงินกันมาทั้งเดือดอยู่
บ่แล้ว
งวดนี้เขาคัก
เฮ้ย เอเล่แล้วล่ะลูกบ้านมันโทษแซววัดหรอบ่ลูกบ้านเพิ่น6996 ตัวเดียว
สมพ่อมีแต่ผู้ตาแดงๆเนาะขี่รถมาวันนี้
ฮะ
มีแต่ผู้ตาแดงๆวะ
มันมีแต่รอยยิ้มก็จะมีแต่รอยยิ้มในพุ่นน่ะเต็มศาลาอยู่
เพิ่นเมาซะแล้ว
บ่
เมาหยัง
บ่เพิ่นได้คัก
ว่าบู
ว่าเลขติดปูจังหลุดดิ678แต่ว่าปูเห็นวกให้7หนูไปใส่71หมดแล้ว อยู่นี่73บ่ซื้อเลย
ท้ายโดนนะท้ายโดนก็บ่มีความหมายดอกสายฟ้า
งานนี่ดอกทายว่าเอาติ
มันออกฟังเบิดก็ท้ายบ่เอาอัน
เย้ย
ได้ล่ะ อันนาไม่บาดนี้
คิดน้ำก้นปูอยู่ไอ้ตัวคิดน้ำก้นปูอยู่
แม่แดงมันวางได้สินะ
บ่ปากจะคว่ำ
ไม่ใช่
แม่ก็ไปน้ำอยู่ไป เพิ่นว่าเพิ่นก็มาน้ำอยู่
เออก็มาถ่ายเอาแล้วเนาะ
อืม พระเจ้าเล่มให้ตามปูประตูไส้ล่ะ ปูลมไส้ เป็นล่ำ ถวายปูเนาะปูนั่นบ่ เฮ็ดทุกปีจ่ายขึ้นทุกปี
อันนี้ยังคักแล้ว เรื่องนี้คันเขาเจ้าเป็นตัวเลขเขาเจ้าจะเป็นนักการเนี่ยเขาเจ้าจะนำชื่อให้เรียบ
อ๋อเนาะ
เลขหลวงปู่น่ะบ่ไม่หลุดบ่ต้นกับปลายบ่ปลายกับต้น
แม่นอยู่
แล้วบ่จะสิลิ้นเด็ด
บ่เกิน2 งวด
บ่
บ่แล้วมาเดี๋ยวนี้ละ
งวดเดียวเลยงวดนั้นเนื้อเนาะปู
วันนั้นมันบ่แม่นเอง เอาจัดวันที่ 15 เห็นบ่
เจ้าซื้อตั้งหลาย ค่ะ
นั่นก็บ่ทันได้รู้จักว่าตัวได้ตัวเสียได้จั่งใด
มันนิ่ง
มันก็เลยไปออกกัน196เนี่ย นั่งลำ
เต็มเต็มแล้วติปู
ประกาศเฮาจะทอดไม้
นางรำ196คน แต่ว่าก็เจ้าซื้อน่ะก็หกแต่งวดที่แล้วมันบ่ออกแม่ใบเพิ่นเลยว่ามันต้องมาออกอีกงวดนี้มันของปูมันบ่เคยหลุดจักเที่ยเพิ่นว่าจั่งซี้ นี่เพิ่นเต็มเนาะบริเวณนั้นเต็มหมดเนาะบักใหญ่ยิ่งเฮาบ่ได้มา
อย่าพาพูดมาก
เออ
อย่าสิไปพร่ำ
ทำเพื่อ
อ๋อต่อหัวเล่นด้วยนี่อ๋อ
เว้ย
โอ้ย
เสร็จแล้วเว้ยเว้ยเว้ย
มันจะสิของแท้ติ
ของแท้เงี้ยเงา
งวดนี้สบมันจังแม่น
ดับซะบ่ ตามเบิดรถบ่ ยี่สิว่าเด้อติ
โอ้ยหาเจ็ดงวดมาหันนี่เบิดหลายอยู่เด้
แล้วแต่เธอ
ติดเจ็ดงวดมาหันนี่
เออ
เบิด30,000พุ่น
แล้วแต่เธอ
<laughs> เหลือสามคน
เมื่อ
อาจจะบ่เท่าไรก็แล้วแต่
มาตามต่อเลยค่ะเอาให้ปูบอกให้ฟัง บ่หลายตัวดอกเลขปูนี่หาหกตัว บ่หลายเกินอย่างนี้ เลขติด
นั่นเด้
4 3
โอ้ย
3 4 8
เออ วิ่ง
วิ่ง3กับ4วงกลมไว้นี่มั่นใจเนาะครับเนาะนี่
ห่วย
โอ้ยก็ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละเนาะ
ปาด
บ่มีขายแล้ว
ขายพุ่นแล้ว
บ่มีขายแล้ว
ไม่ขายไปแล้วดีว่าขาย
ลอตเตอรี่บ่มีแล้วเบิด
เพราะว่าเขาบ่ทันออก
<laughs>
อืม
เอาก็แม่นตัว
ว่า
ยามใดก็ยามนั้นล่ะเฮามายามใดยามนั้นล่ะ
ตัวจะเอาหยังมาว่าให้เฮา ตัวจะเอาหยังมาฟ้องเฮาว่าเฮาว่าบ่ถูก
ก็ถือติ 37 39
ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อไปว่าบู
68 30
มันสิมา นำก้น
78 48เลข จับคู่เด่นเนียน ระวัง อ๋อบ่ปากเว้ยมารอบนี้บ่ปากไง งวดนั้นก็บ่ปากจังซี่ล่ะ
เก็บว่าจ่าแท้เนาะ
อ๋อมันสิบ่ขังมันสิบ่ขัง
คือปิดว่าจ่า คือปิดว่าจ่าแท้เนาะ
เอามันก็สิบังคับให้กูว่าจังได
เออมันสิบ่ขัง บอกบ่ได้
เอา รถลูกก็รถลูกกันเถอะซั่น
ล่างบุปูนี่
ก็แล้วแต่
ล่างบนโลดเนาะ
แต่เขาเขียนไว้แน่นั่น
ค่ะ
ล่างบน
59 57โอ้ยเบิดหลายเลยงวดว่า59 57นี่
ปวดหัวเลย
ก็แล้วแต่เธอแล้ว
ยังบ่ทันเศร้าวิ่นอยู่เดียวนี้
ก็แล้วแต่เธอแล้ว อันนี้นี่รับรองว่าล่างบนได้เลย
3773ติ ค่ะ คือสิหัว68งวดนี้บ่เพิ่นฝันว่าเมื่อกี้นี่68ออก <laughs> ออก69
ฝันมันออก68งวดก่อนนี่
มันนี่
มีเด้อเออมันอาจจะมางวดนี้ก็ได้
มันนี่ก็นี่ นี่
6878ติ
อันนี้คือเฮามันเคยมา อันมันเคยมานำกันน่ะได้ติด
ค่ะ
มันก็มา3
ค่ะ
4 8นี่ก็แล้วก็เลยแก้48ไว้ตัดไว้
ค่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแห้งเลยเดี๋ยวจะได้ยิน
อืม
เอาค่อยๆ
มวยซุ่มตัวนี้
โอ้ค่อยๆติ
มวยซุ่มเลยค่ายซุ่มบ่
อืม เอาเลขที่บัญชีปู่เดี๋ยวก็เจ้าก็ถือนำปู่หลายเด้ เอามาหนูสิเขียนให้เพิ่น หา FC เพิ่นนั่น เพราะว่าก็เจ้าก็ให้ตามปู่ ลมไส้ปู่ประตูไส้อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
หมายเลขที่บัญชีกูก็ยังอยู่ใส่แล้ว
ค่ะ
หาก่อนนะ
หามัน
กูเหลียงามมันเรื่องว่านี่ปู่
บ่คืองามบ่งามคือนั่งไทยดอก
เออกระสุนนางสาวไทยบ่ได้ดอกครับ
บ่งามต่อเดือนสกาวดอก
นั่นนั่นแหละเนาะ
ห่วยบ่ได้เด้บ่ได้เด้
บ่งามต่อเดือนสกาว
เรียกกับบ่หลายคู่นะครับเนาะเรียกมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เลข11คู่ แต่ว่าปูวงเห็นมีอยู่3คู่เนาะครับ มี37 39 30ส่วนหลังก็มีอยู่59 57เนาะครับ เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ โอ้เร็วแล้วติดตลอดได้เรียกปูเนาะ บ่ค่อยพลาดเลยนะ
อะไรเนี่ยมึง ด้วยตายเลยได้ห้องเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มา
บ่ค่อยพลาดเลยนะ
เช้าบ่กล้า
ตามต่อตัวเลขปูประตูไส้ปูลมไส้นะคะ
เฮาบ่กล้าเล่นกล้าวิ่งนี่
เพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่น ถือเลขยังจ่ายท่านได้เบิดอยู่ครับ96ตัวเดียวเลขกันนางรำเพิ่นงวดที่แล้ว
แน่
เลขนางรำเพิ่นมารำอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม196คนนะฮะแล้วก็เลข เอ เลข ไอ้หยังกับปู เลขกัน
หาป้าป้า
ยอดผาป่าหางผาป่าปู ลงท้ายด้วย369ชาวบ้านก็เลยไปซื้องวดที่แล้วบ่เข้างวดนี้เข้าเต็มๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้พามาตามต่อนะฮะ FC กับถือน้ำลายก็ถามหามาหลายเลยสกาววันนี้มาแล้วนะฮะเนาะเดี๋ยวมาฟังปูบอกนำกันเนาะฮะเนาะในคลิปนี้นะฮะ
เอาเขียนบัญชีปูให้แน่นี่ เขียนให้เพิ่นแน่
แต่พายเอาได้ก็แล้วตัว
มันตัวน้อย
เขียนก็เขียนกันเขียน
นี่จีปูไม่จีปู
เขียนหั่นล่ะเขียนใต้น่ะเออ
โอ้ยมันผิดตัวนี้
ยาสุดเจ้าจะสิเว้าดู
มันผิดตัวนี้
401บ่แม่นบ่
มันเป็น CC เนาะเมื่อกี้นี่
1 7 8 0 0 1 4 กรุงไทย เออน่ะซุมไว้ร่วมแต่เขาเจ้าไทยเอาหั่น
เอานี่ล่ะ พระเจ้าสิฮู้จักซื้อดอกมันสิขึ้นซื้อดอก
สายฟ้าคนเขาไปก่อน
ค่ะท่านผู้ชม
แล้วมันจั่งสิได้
นะฮะ
ต่อไป
นั่น
ห่วย
สายฟ้าอุ่นเขาไปก่อนว่าซั่นปู่ว่าโอนไปให้ปู่ทำไม
ห่วยสิทายเอาผู้เดียวแล้วนี่
โอ้ย มันจังสิได้จังสิหมาน
สิทายเอาผู้เดียวได้นี่
ทายจังได๋
นี่แล้ว
ให้เอา
ทายหยัง
ทายเอานี่แล้ว
เอาตัวเลขบ่
เอาตัวเลขนี่แล้ว
เรียง
ห่วยบ่ให้หมู่ซื้อนำแล้วบาดนี้
ห่วยสิเพิ่นซื้อน้ำแหน่มันสิถูกเนาะเขามาตลอดปีนึงยังบ่ทันหลุดจักเที่ย
จังซี่เราก็สิแพงกันจังซี่แล้วล่ะ
เนาะมันก็สิแพงอยู่บ่เซาติ
มันก็สิแพงกันบ่เซาอยู่
เนาะ ค่ะท่านผู้ชม
เอาโอนมาเนาะครับเนาะ
ยามมันเข้าเนาะ
เลขบัญชีปูกะ 401 178 0014
กรุงไทย
กรุงไทยสาขาอุดรเนาะครับเนาะสำหรับปูประตูใส่เนาะครับผม
ค่ะ FC ก็ถามมาหลายนะครับสำหรับเลขบัญชีมันจะขึ้นชื่อดอกเนาะค่ะเนาะ นี่นะฮะรวมทำบุญน้ำปู สร้างพิพิธภัณฑ์นำกันนะฮะ
เออไป
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเผลอๆได้สามตัวอีก
บาดสาธุเด้อ
อันนี้ที่แน่ๆมาขึ้นปู่ก็พิจารณาเฮ็ดให้เบิดขึ้นน่ะ
นะคะเนาะ ค่ะคนนะ คัดกรองแล้วมันบ่ปู
คัดกรองเรียบร้อยแล้ว
ซื้อน้ำปูมาเอางานนี่เฮา
ถ้า ทางก็สิมานี่ล่ะ
เอาอยู่ดอกงวดนี้
บ่ต้องไปซื้อน้ำอื่นหรอกซื้อน้ำปูนี่จะบังลองมึง
เออ ถ้าว่าถ้าปู่นี่มั่นใจที่สุดนี่ เลขนี่คันมันสิไปข้องใหม่นี่มันสิโดดใหม่เด้
ค่ะ
มันสิไปคันบ่ไป37ก็39
ค่ะ
แม่คันตัวนึงอีกคันบ่ไป68ก็ไป78 48นี่
ซื้อน้ำปูนี่แหละงวดนี้บ่เล่นหอมไผแล้ว
อีหลี
บ่ซื้อเต้าที่ปูซื้อโตโตนี่แหละแล้วก็ไปฟันแล้วก็บ่ต้องซื้ออีกเลย
ก็แล้วแต่มันก็ตัวมันก็คล้ายๆกันนี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็บ่หลายตัวดอก
คันว่ามักตัวใดมันก็เต็กนั้น
ค่ะ
เรียก
ได้
ให้
มันมาหลัก
มันได้เข้าใจว่าถึงน้ำปูประตูใช่จักงวดแหน่
ว่าจะวางซั่นแหน่เถาะ
มันบ่เคยว่าจักเที่ยเนี่ยมันบ่ได้ซื้อจักเที่ย
บ่ได้เคยว่าจักเที่ยมีแต่ว่าไปถึงนำหลวงปู่อื่น
แม่นอยู่ ถึงน้ำปูประตูใช่ก็ว่าบ่ถูกติ
ว่าบ่ถูก
แต่อันนี้ว่าบ่ถูกก็คือบ่ถูกเด้อมันก็สิบ่ขลังคือกัน
ว่าให้มันถือมันปวดรถต้นบ่เฮามารับตรงวัดก่อนนี่ เบิด 30,000 ผลใจประทันแล้วอยู่นี่
จะได้ฟังล่ำผู้เดียวล้วนแล้ว
6996มันก็ยังก็บ่เอา
เนาะ โอ้ยปูถือเท่าใดบัดนี้ปูได้เท่าใด
เขายังว่าอย่าลืมอย่าลืม หึ
ห้า
บ่ละเขาใจมันเท่าใดก็เสียเท่านั้นละ
ร้อยละบ่
บ่ละ
ตีนึกว่าร้อยละ
<laughs>
ถ้าเขาบ่ทันมาจ่ายก็เลยว่าบ่ทันว่าได้
เลขบ่ดังบ่อัน อ๋อ
แม่นบ่ล่ะ อันที่เขาจ่ายมาเขาถึงเอาของคนจังว่าได้นี่มา
ประเมินประมาณ ประเมินประมาณ
ที่หานี่ล่ะ
หันว่าแล้ว นี่จะไปตามแม่ใบต่ออยู่เพิ่นได้จักเพิ่นได้หลายอยู่เอ้ยจากหมื่นสองหมื่นอยู่เด้เนาะ
โอ้
เนี่ย
ดูว่าลอตเตอรี่เพิ่นแล้วมันสิเสียใจเพิ่นจองตะกองวดเนาะเอาลอตเตอรี่ไว้ให้แม่จักหาคู่ไว้เด้อเพิ่นว่าบ่ เอาท่านผู้ชม
เอา
แคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปู่ประตูชัยมาด่วนเลยปู่ก็เฮ็ดให้พิจารณาให้แล้วเรียบร้อยเดือนสกาวกับงวดนี้ขออนุญาต เดินสายมานำครูบาอาจารย์ปู่นี่ล่ะ ทีม เทให้ปู่ ประตูไส้ปู่ลมไส้ผู้เดียวนี่ล่ะงวดนี้เอา สิได้ว่าถึงน้ำปูจักงวดเนี่ยมัน
เขาว่าเจ้
เขา
เขา
ก็เขาบ่เขาก็เขา
บ่ เออ
ซื้ออะไรก็บ่ซื้ออีกเลยเด้ บ่ไปอาจารย์เลยเด้
เออ อืม
ฝากเป็นลูกศิษย์พร้อมเด้องวดนี่
อันเรื่องกลับเรื่องตรงบ่ตรงเรื่องกลับบ่กลับมันขึ้นเอาเฮ็ดเอาเว้าเอาเฮ็ดเอา
ถ้าบ่หันน่ะเจอแน่เลย ค่ะ
บ่แม่นว่าสิให้ปู่ให้กลับเพิ่นทุกตัว
โอ้ย บ่แม่นบ่ได้ว่าเฮาก็บ่ได้
เชื่อเด็กก็ซื้อกลับไว้พร้อมบนล่างไว้พร้อมพิจารณาอันนั้นเป็นตาหนักก็เบาอันเป็นกว้างกลุ่มให้ก็คงสิหนักเลยติก็ว่าไปตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณเอาแต่ว่าส่วนตัวของเดือนสกาวจริงๆเนี่ยก็
ให้วิจารณญาณเอาตัว อันคือยังปู่ก็เด่นลง
สิตามปู่นี่ล่ะ
ดึงลงมาให้แล้วก็มีสามอันบ่มาสามตัวรองก็คือสี่
ค่ะ
เห็นนะ
ค่ะ
ตอนนั้นคันตัว
ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับผม
วิ่งก็ได้ ก็คือยังหันวิ่งบ่ถึงนี่ล่ะมันถึงก็หกคนนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
ฝาก
ปู่ก็เล่นเจ็ดแต่ว่าก็ยัง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
เด่นเจ็ด เฮาเด่นเจ็ดผู้เด่นเจ็ดผุนแม้แต่ว่าดึงลงไปดึงถืออยู่เนี่ยมันก็ดึงถืออยู่
ค่ะ
โอ้
ก็บ่พลาด
16
งวดก่อนนี่เนาะ
จักเที่ยเนาะปู่เนาะ
มันก็บ่พลาด
เลขติดเลขหยังบ่พลาดแต่ว่าเฮาสิวงให้มันก็สิ
เรื่องว่า
มีรอบเดียวนี่ล่ะที่หลุด
ก็ยังว่าปู่บอกว่า
แต่ว่าบ่หลุดดอก
ก็ปู่ก็บอกว่าเด็กก็สิออกสเตทเด้อเบิ่งสเตทก็6 7 8เนี่ยมันว่า
ค่ะ
วันนี้มันมา3 4 8ตอนนี้
ค่ะ
นั่นล่ะมันลงมันก็คล้ายกันมันก็ เด็กคำนวณเนาะเด็กคำนวณเนาะก็เป็นจังซี่ล่ะ
ว่าหนูก็มัก ค่ะ แต่ว่าหนูก็มักหกน้ำปูอยู่เมื่อกี้นี่ล่ะก็เจ้าได้เก่ามาล้าง
นั่นน่ะ เรื่องนึงหันขนาดนั้นบ่ออก96ก่อนนึงหันสิออก64นี่เลย
ว่าเมื่อกี้นี่หนูก็ถืออยู่เด้
นั่น
ซื้อไว้อยู่ให้สายฟ้าซื้อน้ำบิดของสายฟ้าอยู่
สิออก 64
เอาครับผม
164ก็บ่เนาะติ
แต่เห็น
แต่ว่า
ก่อยบอกด้วยเนี่ยเด้
มาเบิ่งงวดนี้เนาะ
ออกมาป่าใดไปป่านั่นเด้อระวังดีๆ
ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับผมสำหรับ
ป่าศูนย์ป่าสองมันบ่
แม่นๆๆ
นั่นแหละป่าศูนย์ป่าสองเจ้าสังเกตเบิ่งเอา
คลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียง
ค่ะ
บัดนี้มันสิแค่สามงวดหรือ
แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ
สองงวด